สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาเบิ่งหอมแบงเนาะหอมแบงยายแก้วปลูกไว้แต่โดนๆแล้วล่ะแต่ที่แรกนั่นล่ะเนาะ เฮากับท่านผู้ชมถามเข้ามาว่าเป็นจังไดหอมแบงเจ้า งามไปว่าซั่น งามแล้วพี่น้องพุ่น กายศอกเกือบแขนหนึงเนาะหอมแบง ยายแก้วปลูกแต่ก้อนหอมอยู่ในกระถาง อันนี้ปลูกลงขี้ดินดากเนาะขี้ดินเปรี้ยวขี้ดินมักขี้หิน เฮาบ่ได้อั่นปรับปรุงดินเลยเพราะว่าเฮาเอา ปุ๋ยหมักเฮาใส่เลยทดลองเบิ่งเนาะ ว่ามันสิงามบ่มันก็งามคือเก่า มันขึ้นอยู่กับ เฮาใส่ใจเนาะ ใส่ใจดูแลมัน มันก็มี บ่ใครได้มาลิกีตาบ่ใครมีเวลาเนาะ เลยปล่อยมันเป็นสีเลยงามเกือบแขนหนึ่งหอมแบง ของยายแก้วปลูกใส่บักขี้หินดินดาก กะมอมอมอใกล้สิลงหัวแล้วเนาะ <laughs> กะ ลงหัวก็สิเอาเก็บพันธุ์ไว้จักแปลงหนึ่งนอกนั้นก็สิเอาไว้ ไว้ถ้ากินเนาะ ยายแก้วปลูกหนึ่งสองสามสี่ห้า ปลูกหาแปลงเดียว เดี๋ยววันนั้นสิปลูกไว้อีกอยู่พี่น้องแต่ว่าหน้าร้อนนี้ ผักหอมเพิ่นสิบ่อยากขึ้นเด้อ สิบอกให้เพราะว่ายายแก้วทดลองแล้วปีกายนี่ปลูกหอมหน้าร้อนบ่ขึ้น เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้นเนาะ ฮู้อยู่ว่ามันบ่ขึ้นเดี๋ยวกลับมาจั่งสิปลูกถ้ามันยังหนาวเนาะ ถ้ามันยังหนาวเราสิปลูกหอมแบงไว้ ปลูกไว้เพื่อเราบ่ต้องไปซื้อของตลาดเนาะเราปลูกเองกินเอง เราบ่ได้มาลิกีตามันนี่ มันความงามใส่ปุ๋ยสูตร ลับเฉพาะนี่แหละ ปุ๋ยหมักเจ้าของ มูลวัวกับฟางข้าวเราหมักไว้ แล้วก็ขี้ไก่แกบหมักไว้เนาะขี้ไก่แกบกับหมักกับเฟืองคือเก่าแหละเพราะว่าเอาเฟืองใส่คอกไก่เนาะ หมักมันก็งาม หักได้ เจ็ดเดือนเนาะ ได้เจ็ดเดือนเราก็มาใส่ เพราะว่าเฮาหน้าฝนเฮาบ่ได้ใส่อยู่แล้วก็สิใช้เวลาโดน เฮาหมักไว้ นี่แหละที่ท่านผู้ชมว่าใส่หลายไปแล้วมันสิบ่ตายบ่มันสิเปื่อยบ่ มันบ่ตายพี่น้องคือปุ๋ยหมักเฮานี่มัน มันหมักไว้โดนเฮาต้องใส่หลายๆเนาะ ถ้าใส่หน่อยมันก็บ่งาม ต้องใส่หลายๆแต่ว่าถ้าปุ๋ย ฝุ่นบ่ได้หมักหั่นอย่าไปใส่หลายถ้าใส่หลายเนี่ยคือเปื่อยตายมันร้อนมันเกิดแก๊สเนาะ ก็คือยายแก้วบอกนั่นแหละว่าให้หมัก ทุกอย่างต้องหมักเนาะ หมักทุกอย่างให้มันเป็นแล้วจึงใส่ ถ้าหมักใส่หน้าแล้งเราก็หมักประมาณสามเดือนนี่ละได้ใส่เราก็บ่ายเบิ่งตรวจเบิ่งความร้อนมันถ้ามันเย็นแล้วก็ใส่ได้ ถ้ามันยังร้อนอยู่ก็ใส่บ่ทันได้เนาะเอามาใส่ผักมันสิ ผักสิลวก เราก็ตรวจเบิ่งเพราะว่าบ่มีอัน ตายตูดอกพี่น้องเราต้องตรวจเบิ่งมือจกลงจกเบิ่งจกเบิ่งว่ามันเย็นไป ถ้ามันเย็นจ้อยๆก็ใส่ได้ปุ๋ยหมัก ถ้ามันยังร้อนอุ่นๆหุ่มๆอยู่นี่ก็ใส่บ่ทันได้เนาะ มื้อนี้ก็ หลังจากไทย หอมแบ่งให้เบิ่งแล้วก็สิไปเก็บผักพุ่นละ ผักมันออกดอกเต็มมันใหญ่ไวเนาะ <laughs> ยายแก้วใส่ปุ๋ยหมักเจ้าของมันใหญ่ไวอีหลีหอมป้อมก็กำลังงามบัดนี้ จักดีบ่ดีพี่น้องพุ่นเบิ่ง ผักซุมนั้นเกิดเอาเองเด้น่ะอยู่ข้างแปลงหอมไหม ผักกวางตุ้งขาวปีกายนี่เกิดเอาเองพุ่นพุ่นเห็นบ่ อยู่ไกลๆพุ่น เมล็ดพันธุ์แต่ปีกายนี่ที่มันหล่นลงเนาะ มันก็เกิดเองแสดงว่า ดินเฮามันเริ่มอุดมสมบูรณ์คือสมัยโบราณสมัยพ่อสมัยแม่เฮา เพิ่นบ่ได้ปลูกมันก็เกิดเองมันมันเพราะว่ามันมีในมันอยู่แล้วเนาะ มันก็เริ่มเป็นแบบสมัยโบราณเนาะ พัฒนาให้ดินปรับปรุงดินให้มันเป็นแบบโบราณ บ่ต้องยากกัน เฮาฮู้เคล็ดลับมันแล้วบ่ยาก ผู้ใดอยากฮู้เคล็ดลับก็กดติดตามช่องยายแก้วไว้ยายแก้วสิเฮ็ดให้เบิ่งอิหยังก็ได้ ถ้าอัน มีเวลายายแก้วก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ เบิ่งโลดหอมแบ่งเกือบ เนี่ย เกือบแขนหนึ่ง ก็เริ่มอยากลงหัวแล้วล่ะ เริ่มแล้ว แต่ก็สิ มีเวลาโดนอยู่ดอก เนาะเฮาก็เก็บพันธุ์ไว้เฮาบ่ต้องไปหาซื้อพันธุ์หอมแบ่งตลาดมันหาซื้อยากเนาะ มาเก็บพันธุ์ไว้เองเลยอันนี้ยายแก้วก็เก็บพันธุ์ไว้เองเก็บไว้แต่ปีกายนี่คือแปลงหนึ่งยังปลูกบ่ทันเบิดอยู่ ยายแก้วก็สิเก็บปลูกไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าเฮาอั่นไปหาซื้อตลาด บางเทื่อก็มีบางเทื่อก็บ่มีเนาะพันธุ์หอมมัน มันอึด เพราะว่าเฮาเก็บไว้โดนมันอยากแวบพี่น้องมันมันแวบเป็นหยังยังเก็บไว้หลายเพื่อมันแวบเพื่อเฮาสิได้ปลูกเนาะ เพื่อสิถึงขวบปี เพื่อสิถึงขวบปี นี่ก็เกิดเองนี่ ผักกาดห่อนี่ กาดขาวยอนี่ ก็เกิดเอง แต่เกิดต้นเดียวปีนี้ แต่เป็นหยังมักองุ่นคือบ่งาม ยายแก้วบ่ใครได้ใส่ใจเพราะบันไดเนาะองุ่น เพราะว่าองุ่นนี่มัน ยายแก้วบ่ถนัด <laughs> บ่ถนัดสิ ปลูกองุ่นแต่ว่าไปเบิ่งของเขาเจ้าก็เป็นคือกันหน้าแล้งมันสิเป็น แห้งๆคือกัน พวกเขาเจ้าใส่สารเคมีก็ได้เป็นแห้งๆนอกจากสิมุงเพิ่นว่า สิมุงให้มันมันจั่งสิเขียวถ้าเราบ่มุงให้มันตากแดดนี่มันสิเป็นลำแห้งๆตายๆจั่งซี้ล่ะ ไปเบิ่งแล้วเพิ่นว่าถ้าฉีดยาแล้วก็มุงให้มันมันมันจะเขียวเนาะ องุ่นองุ่นเพิ่นบ่มักแดดจ้าๆนะ เราก็ไปเบิ่งตัวอย่างเพิ่นอยู่แต่ว่าเรา เราบ่เล่นยาเนาะเราปลูกแบบไร้สาร ซึ่งเราก็บ่ถนัดนำ ประเภทนี้เนาะเราก็ทดลองเบิ่งซื่อๆแต่ว่ามันเป็นหมากแล้วเดะปีกายนี่เป็นหมากให้กินแล้ว ถ้าเบิ่งปีนี้สิเป็นแนวใด เราก็รดน้ำไว้ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย